โอ้ วันนี้คนติดตามเท่าไหร่วะ เจ็ดคนเอง เมื่อวาน 10 เมื่อวานก่อน 20 30 อะ จะได้ 500 วันไหนเนี่ย กระดึบกระดึบทีละนิดทีละหน่อยอะ เอาสักเต็มที่ วันนี้ให้ถึง 500 นะ วันนี้ 267 แล้ว เอาให้ถึง 500 เลย เอา 500 ก่อน ไอ้ 1,000 เอาไว้ก่อน วันนี้เอาสัก 500 เลย ใครมากดติดตามเลย ยังไงมันเสียตังค์ไง กดติดตามเนี่ย มันเสียตังค์ว่าไง คนตั้งเท่าไหร่ นี่ เฉพาะยามนี่ก็ 400,000 แล้ว ซึ่งยามกดติดตามกี่คนอะ ยามเนี่ย เออ ได้ตังค์ก็จะไปช่วยคน ไปช่วยบริจงบริจาคสักครึ่งหนึ่งอะ ไม่ครึ่งหรอก ครึ่งมันเยอะไป 30% พอ